สวัสดีครับ มาพบกับช่องคนยุคใหม่หัวใจเกษตร คือเก่าเด้อครับ อันนี้เป็นสาที่เฮาสิขุดบ่อเลี้ยงกบ ผมขุดลงไปอยู่ประมาณ 30 เซน แล้วผมปูผ้ายางดำ ผ้ายางดำนี่ปูอยู่ประมาณสองชั้นนะครับ ความกว้างก็เมตรหนึ่ง ความยาวอยู่ประมาณ 2 เมตรนะครับ ความลึก 30 เซน แล้วเราเปิดน้ำใส่ ก่อนเราสิเอากบลง เราก็เปิดน้ำใส่ไว้ เอาแหนแดงลงก่อน ถ้าบ่มีแหนแดงกะ พวกจอก พวกผักตบชวา หรือใบกล้วย ต้นกล้วย ลงก่อนเด้อครับ เพื่อจะว่าให้มันเป็นแบบ เพราะว่าผ้ายางของเรามีความฉิวนะครับ แช่ไว้จักประมาณคืนหนึ่ง ให้กลิ่นผ้ายางมันออกก่อน ถ้ากลิ่นผ้ายางออกแล้ว หลังจากมื้อหลังเราก็เอาสัตว์ที่เฮา จั่งปลากบ อิหยังที่เฮาเตรียมไว้ เอามาปล่อยนะครับ ขุดบ่โดนนะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมง ผมเพิ่งขุดนะครับ เฮาเปิดน้ำใส่ไว้แล้ว หม่องที่มันเป็นผักแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเอาดินกลบนะครับ แล้วสิบ่เห็นผ้ายาง เห็นปะ อุปกรณ์ของเฮาก็มีเสียม มีบักจก มีบุ้งกี๋ บ่อนี่ผมกำลังสิขุดคือกันนะครับ แต่ว่าบ่อนี่สิเป็นบ่อใหญ่ บ่อนี้ความยาวอยู่ประมาณ 4 เมตรครับ 4 เมตร ส่วนความกว้างนี่ก็ประมาณเมตร 50 นะครับ แต่บ่อนี้เฮาแล้วแล้ว เฮาเอาผ้ายางลงเลยครับ เปิดน้ำ เพราะว่ามื้อนี้ฝนอาจจะตก เห็นบ่ครับ บ่ต้องใช้พื้นที่หลายครับ ใช้พื้นที่น้อยๆ เนี่ย เล็กๆ น้อยๆ เฮ็ดได้ บ่อนี้เลี้ยงกบได้ประมาณ 500 โตนะ นั่นก็เป็นอ่างน้อยๆ ของเขา ที่ผมก่ออิฐขึ้นมา เวลาเขาเป็นโตฮวก เฮาเอาฮวกไว้หั่นเลยครับ เอาไข่เอาหยังไว้ แล้วก็สิเป็นโตฮวกอยู่ในหั่น มีขามีหยังเขาสิโดดลงมาบ่อใหญ่ของเฮาเลยนะครับ ผู้ใดอยากไปลองใช้เบิ่งก็ได้นะ ส่วนด้านข้างก็สิเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พื้นที่ด้านข้างนี่มันเป็นของเพิ่นนะ ผมก็ทำการล้อมรั้วแล้วเอาผ้าเขียวขึงเลย ตีเป็นโครงไม้ประมาณนี้นะ ใส่ผ้าสแลมขึงนะครับ อากาศเข้าดีครับ มา ก็ประมาณนี้ล่ะนะครับ เพราะว่าแหนแดงของเราต้องมีความร่มแหน่ แจ้งแหน่ แล้วเขาสิแผ่ ลองไปใช้เบิ่งครับ วิธีแบบนี้ ผ้ายางก็บ่แพง บ่ได้ลงทุนอิหยังหลายเลยครับนี่ ซื้อแค่ผ้ายางนะครับ ถ้าเราบ่มีกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เราก็ไปหาซื้อเขามาจักคู่หนึ่งหรือสองคู่นะครับ เพราะว่าหน้าฝนนี่กบแพร่เร็วครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ล่ะ เนื้อที่ใช้บ่หลาย บ่อนี่สิเลี้ยงอยู่ประมาณ 1,000 โตนะ เพราะว่าตอนนี้ผมมีกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพาะไว้แล้วนะครับ ผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ผมนำแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆ ออกมาให้เบิ่งอีก สำหรับคนยุคใหม่หัวใจเกษตร ขอขอบคุณผู้รับชมมากครับ ขอบคุณครับ